รายการนี้เป็นรายการที่วุ่นวาย ดูแล้วหัวใจคุณจะวาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชอบเห็นผู้ชายรักกัน ล้วงลึกบุกไปหาทั้งคู่จิ้น คู่จริง พาไปฟินกันให้หมอนกระจาย เตรียมหมอนไว้จิกด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของซุมดารานะคะ ในรายการที่มีชื่อว่า
ใจจะวาย
ไม่ได้รายการของเรา เราเป็นแค่
เราไม่ต้องเต็มที่ขนาดนั้น
เราเป็นแค่พิธีกรรับเชิญเทปแรกของเทปนี้
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าวันนี้เรามาที่กองอะไร
กองอะไร
ชื่อกองอะไร
กองอะไร
กองอะไร กองละไหม
Gen Y The Series
เป็น Y The Series แล้วตอนนี้นักแสดงทุกคนหนีเราไปหมดแล้ว ไม่มีใครอยู่ในงานนี้หมดแล้วเอาไปเธอคนแรกที่เราจะไปเจอ
อ่ะ ปล่อยที่สุดในกอง
จึงเรียกว่าจึงถ้า
จึง
กราบ
ถ้าเป็นศัพท์กระเทยใช้คำว่าจึงเลยพี่แหวน
จึ้งเลยใช่ไหมคะ โอ้โห
พี่แหวนเข้าใจว่าจึ้งไหมคะ
แบบว่า
จึงคือแบบสมมติเรามองอย่างเงี้ยแล้วแบบ
จึ้งเหรอ
บทบาทของคุณพี่แหวนเป็นยังไงคะ
อาจารย์ ก็เรื่องนี้นะคะ เหมือนในชีวิตจริงเพราะชีวิตจริงก็เป็นอาจารย์แต่ว่าเป็นอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์แต่ในเรื่องนี้เป็นอาจารย์สอนแพทย์
อืม เออ
คือแบบดูแบบโอ๊ยตายดูฉลาดมากเลยอะ
เออ ยังไงต้องเรียนรู้ศัพท์การแพทย์เยอะไหมครับพี่แหวน
ไม่ไหวนะคะ อันนี้เดี๋ยวพูดผิดพูดถูกเดี๋ยวจะโดนแบบว่าสภาแพทย์มาจัดการอะไรอย่างงี้ก็
เออ เออ
นักเรียนคนไหนป่วนสุดพี่แหวนในกอง
โอ้โหเล็บมันเยอะไปหมดเลยอ่ะ คือเยอะมาก
อืม
แล้วก็หน้าตาน่ารักทั้งนั้นเลย แล้วก็ดูแบบว่าก็จะอย่างมาตูมเนี่ยก็จะ
อืม
enjoy กับการได้เห็นผู้ชายเปลี่ยนเสื้อในห้องแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืมค่ะ อืมค่ะ
ก็ขอฝากซีรีส์นะคะ วัยรุ่นวุ่นวายรักนะคะไว้ในอ้อมใจทุกท่านออกอากาศวันที่
อืม
สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นี้นะคะ ทางช่อง สาม ต้องรอติดตามกันรับรองว่าจึ้งค่ะ
เออ
และ Gen Y The Series จะปังไม่ได้เลยถ้าขาดคนนี้ค่ะ
อืม สวัสดีค่ะ รูปสวยๆ วิดีโอดีๆ จะไม่เป๊ะปังไม่ได้ถ้าขาดคนนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ อ่าชื่อพี่เอกครับ พี่เอกค่ะ
มาด้วยใจไม่รับค่าตัวเหรอคะ
เออ วันนี้มาได้วยใจเหรอคะ ครับ เราก็มาพูดคุยกับอีกหนึ่งสาวสวยในวันนี้
สวัสดีค่ะ <laughs> ชื่อโยชิค่ะ ของเราในเรื่องนี้เรารับบทเป็น
เป็นแก๊งนางฟ้าค่ะในมหาวิทยาลัยชื่อยูกิค่ะ
เธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
ยูกิ
ยูก
ใชิ
ยูกิเป็นไพ่
่ ใช
เป็น่ไพ่ในสมัยก่อนมีบลูอาย
เออไปไปเรื่อยเคยเล่นเคยเล่น
เคยเล่นไหมเคยเล่นไหม <laughs> เคยเล่นคือนอกจากเป็นนางฟ้าแล้วยูกิเป็นอะไรอีก
ดาวค่ะเป็นดาวมหาลัย
นางฟ้ากระดาวมันคือคนเดียวกัน
อ่าใช่ไหมล่ะ ก็ ก็มีกลุ่มเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อ่า
อืม
มาแบบว่า เหมือนดำเนินดำเนินเรื่อง
อืม
อืมก็คือเวลาแบบเดินไปทางไหนผู้ชายก็จะต้อง
มากกว่า
มองอย่างนี้เหรอเธอ
ใช่
เธอเชิดไหมในเรื่องเธอเชิดปะ
ก็เชิดห้าเชิดสิบค่ะ
ด้วยค่ะ
คุณริตี้ วายุเป็นนักศึกษาปีหนึ่งครับผมที่
อะไรเราแก่แล้วนะ
ซับซ้อนเฮ้ย ผมแบบผมปีหนึ่งจริง
อ๋อโอเค
แล้วยังไงต่อ
ซับซ้อน
ซับได้เลยค่ะรายการเลียวค่ะซับได้เลยซับได้เลย
เลียวจริงป่ะ
แวะซื้อติมแป๊บ
ยังไงวันนี้อีกหนึ่งฉากที่ไม่ฉากนี้ในกล้องในวันนี้
ก็เป็นเหมือนฉากเปิดตัวค่ายเรคคอร์ดครับ กล้อง
ทำไมกล้องเยอะจังอ่ะ กล้องเยอะมาก
มีไมบูมด้วยนะไมบูม
แก้มหน้าแก้มหน้า โอเคเห็นสิวเลยงานผลิตภัณฑ์หรือเปล่าเนี่ย
ครับวันนี้นะครับวันนี้ยังไงบ้าง
ผมว่าวันนี้ก็มาช่วยนะครับก็ช่วยดันให้พี่แบงค์ดีขึ้นไปในการเล่นกีตาร์ครับ
เพราะพื้นฐานผมไม่มีอะไรดีเลยเขาต้องกดดัน
ที่ไหลมารวมน้ำตา ความเศร้าจางหายจากเธอ ที่หายไปไม่ย้อนมา
และวันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งนักร้องเก่าจะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้า จะไปคว้คว้าเอามาด้วยใจ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องกาดค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขอเสียงตบมือต้อน
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้ร้องแต่สตาร์ทำไมเป็นเอ
จะไปเป็นดาวโดด
ฝากตากล้องฝากตัดต่อเป็นเป็นเวอร์ชันประกวดเวอร์ชัน
ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ เอ เอฟ เอง
เรายัง
เชิญค่ะเขาบอกว่าเพลงประกอบซีรีส์นี้
เพราะมาก
มาก
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้แบงค์ spoil ให้หนู
และแน่นอนว่าเพลงประกอบซีรีส์นี้ร้อยล้านวิวแน่นอน
อ๋อแน่นอนครับ
เออเพราะว่า
พี่โอเคยฟังสดๆยังคะ
เพราะเราซื้อไปแล้ว เก้าสิบเก้า ล้านวิว
พี่โอฟังสดหรือยังเมื่อกี้น้องร้องให้ฟัง
ยัง
อยากฟัง
พี่โอตั้งใจฟังนะฮะหรือว่าพี่โอร้องได้
อ๋อเหรอฮะ เฮ้ย มั่นใจว่าเกินร้อยล้านวิว
เอาจริงขนาดผู้บริหาร Star Hunter
การันตีแล้ว
นี่คนลุกหมดเลยเนี่ย
เอออ่ะซีนวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง
ชีวิตของพวกเราก็คือมาดูแบบว่าคณะต่างๆ แล้วก็จะมีกิจกรรมเขามีกิจกรรมอะไรเดือนหนาวดาวอุ่นอะไรสักอย่าง
เขาเรียกว่าวัน open house ไหม
อ่าได้ครับเรียกอย่างนั้นได้
คน คำว่ารักของฉันก็มีที่อยู่ เล่นเป็นอะไรเรื่องนี้
ตอนนี้ครับผมผม
สอตอหอย่อมาจากอะไรโรงเรียน
Star Hunter
Star Hunter School หรือว่า Star Hunter วิทยาลัย
Star Hunter ตอนนี้เป็น Star Hunter School เพราะว่าเราอยู่ในชุดนักเรียน ก็ผมนะครับเล่นเป็นการแลนะครับผมกันทรอินทพรเออสู้นะไม่ใช่
กาโบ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 
ชื่อจริงชื่อว่าสอนศิลป์พิพัฒน์วัฒนชัยครับ
ผมชื่อแสนดีครับ ทฤษฎีธนาชัยพักครับ ผมป๊อกครับผม
เล่นเป็นไผ่ครับ ชื่อไผ่ครับ ชื่อจริงพงศธรครับ เราเล่น ชื่อไผ่ครับ ชื่อไผ่
เป็นไอ้นี่เลยไหม
เป็นบ้อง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 ครับบ้องครับ
อุ้ยพี่มาหนองมนนะ
เออใช่เป็นใช่ใช่
เป็นเป็นข้าวเหนียวแบบไหน
เอาเออผมชอบดำอ่ะ
พี่ก็เลยมามอเตอร์ไซค์มา
อุ้ย
ไปแล้วหรอแม่
ครับ
เราไปปวดเขาไหม
ป่วนได้ครับนี่คนนี้คนนี้
เอาคนที่หล่อที่สุดในงานเนี้ย
คนที่หล่อสุด
มาตูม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 
เฮ้ยเขาทำเขาเขาอะไรนี่หรือเปล่า
เขาฉาก
ไม่ไม่
ผมไม่แน่ใจเขาเข้าฉากเปล่า
คุณครู
สวัสดีจ้านักเรียน
ทำไมไม่ทักฉัน
พี่ หน้าเราไม่ใช่นักเรียน หน้าเราไม่ใช่
ทำไมอะคะ
หลุดเข้ามาในโรงเรียนได้ไงขอดูบัตรด้วยฮะ
หนูเล่นเป็นยูกิค่ะ
ไพ่เหรอคะ
เธอ
ได้
เล่นเป็นอะไร
ก็มาตูมรับบทนะฮะเป็น
เนี่ยแล้วเดี๋ยวแฟนเขาหึงอ่ะแฟนแฟนเขาอยู่ช่องเจ็ดอุ้ยแฟน
ไม่
เขาอยู่ช่องเจ็ดเขาเคยมากองไหมคน
ไม่ไม่เคยไม่ยังไม่เคยเห็นเลยครับ
แฟนเขา
เดี๋ยวนะ
เข้ม
กูเพิ่งมากองวันนี้วันแรก
ๆเล่นเป็นอะไรอ่ะ
เล่นเป็นศิษย์เก่าครับผมคือเป็นเรียกว่าประธานเชียร์แล้วก็เป็นคนที่ชอบรุ่นน้องคนหนึ่งมานานมากแล้ว
ชีวิตจริงคิดดัง
ดังมากรุ่นน้องคนนั้นก็คือน้องดุลรับบทน้องดุลนะครับเป็นหมอรับบทเป็นหมอเป็นน้องดุลนะครับก็คือชอบมากแต่ว่าในเรื่องน้องดุลเขาก็จะชอบกับ
อีกคนคนหนึ่ง
บาสแล้วเราก็ต้องพยายามที่จะขัดขวางทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยต่อให้เราอยู่ในคาบรุ่นพี่หรืออาจารย์ แต่เราก็ต้องจะมีเคมีความแบบอยากได้ชิงดีชิงเด่น
เราร้ายเหมือนกันเนาะเราตบไหมเราตบตีไหม
ก็จริงๆจริงๆตูมเวิร์กช็อปประมาณเดือนนึงกับบทนี้เพราะว่าตูมไม่ถนัดกับการที่จะมาเล่นร้ายเลยมันยากมาก
เราตบตีไหม
เราเป็นคนไม่แย่งเราเป็นคนไม่ไม่อยากได้ผู้ชาย เราเป็นคนไม่ชอบผู้ชายอุ๊ยโดนตัวเรารู้สึกแบบแรง
ร้อนเลยแบบ
ใช่มันแบบมันมันผิดผิด
ขอโทษครับผมไปทำอะไรมาให้พวกพี่
เออสัมภาษณ์หน่อยครับ
สัมภาษณ์อีกแล้ว
อยู่ผมก็กลายเป็นพิธีกร
ขอโทษครับ
พี่ดูเคยใครว่าเธอนั้นรักยี่สิบห้าล้านวิวแล้วนะครับ
สวัสดี
นะครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
อ่านแอปตัวค่ะแอปตัว
ชื่อเจนะครับ ก็เรื่องแรก
ครับ
เล่นมากๆพี่เจ
เอาหนูส่งส่งง่ายมากเลยนะเราเนี่ย
ก็แนะนำตัวดิ
โอเค สวัสดีครับ
ก็รับบทเป็นโก้นะครับในเรื่องซึ่งในโก้เนี่ยก็เป็นหนุ่มทันตะครับผมแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เราทั้งคู่เป็นเรื่องแรกเลย
ใช่เรื่องแรกตื่นเต้นมากๆ
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในกองวันนี้ค่ะ
คือวันนี้ก็คนเยอะมากแล้วก็ทีมงานทุกคนยุ่งหมดพี่ๆทุกคนก็ยุ่งหมดก็ยังไงก็ฝากผลงาน Gen Y The Series ด้วยนะครับทั้งคู่แล้ว
อันนี้ใช่รายการที่เอ่อเจ้าของรายการตัวเองเขาแบบอู้งานแล้วก็แบบปล่อยให้นักข่าวช่องอื่นมาทำแทน
จ้างค่ะอันนี้จ้าง
จ้างเหรอครับผม
พี่โตเหนื่อยไหมคะวันนี้
เหนื่อยมากค่ะขออนุญาตปิดรายการแต่ว่าเมื่อกี้เหนื่อยมากแต่พอดื่มเข้าไปอ่ะ
มันเป็นยังไงพี่โตเป็นยังไงคะ
ตื่น ได้ข่าวว่าวันนี้เราทำงานจนเราไม่สบายถึงขั้นต้องกินยาพาราไปสองเม็ด
อืม
มันเป็นเพราะอะไรไหนเล่าสิ
มันเพราะเจอพวกเธอนี่แหละ
ไม่อยู่ไหนมาเธอไปหลับมาใช่ไหม
ตาแดงขนาดเนี้ยอย่ามาโกหกนะมันฟ้องนะภาพอะ
ใช่ไหมยังไง
ไม่ได้หลับครับผมเพราะพอดีว่าแบบว่าความรักมันเข้าตาอะไรประมาณนี้
ฉากที่เราเข้าเป็นฉากอะไรยังไงคะจูเนียร์
อ่าเป็นเป็นฉากเอ่อมีเรื่องครับมีเรื่องกับพระเอกฮะ
ต่อยตีเหรอ
อ่าไม่เชิงต่อยตีปล่อยปล่อยฉุกฝากซีรีส์นะฮะ Gen Y The Series ดีกว่านะครับเพราะว่าทุกตัวละครเนี่ยดีหมดฝากเอ่อ Gen Y The Series นะครับผมสนุกแน่นอน
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
สนุกแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
คือผมรู้สึกแบบว่าเจ็บปอดนิดนึงพี่แล้วก็แบบตอนนี้แบบเมื่อกี้ก็กินไม่ไม่รู้รสเลยนะพี่เริ่มหายใจแบบติดขัดแล้วก็เจ็บคอนิดหน่อยด้วย
เฮ้ยโควิดปะเนี่ย
ผมพูดขนาดนี้พี่ยังจะป้อนผมอีกเหรอ
พี่อะพร้อมจะเป็นถ้าน้องเป็นโควิดพี่จะเป็นตามน้อง
เก็บซูมดาราออก
แต่ว่า
งั้
นเอาฟิล์มดาราออก
ดาราต้องอยู่
ดารา
นี่นี่นี่คือสื่อที่ผมรักนะ
ใช่เลย Candy Crush
น้องบอกว่าน้องกินคีน
ไอติมไอติมกิมคอปก็เลยต้องกินหน่อย
อ่า
ผมยังไม่ได้กินเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวผมจะไป
ไอติมหรือว่าคิม
เออไอติมครับผม
ใจจะวาย